พ่องมาพ่องมาพ่องมาพ่อง งอต่อหัวตะเขาครับงอต่อหัวตะเขานะ
แดงดันไปแดงดันไปแดงดันไปแดงก้ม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 แดงแซง เรียกว่าแดงหยิกจุนนะครับสมาชิก กาวหยับหยับต่ำหยับหยับ แดงแดงไปแดงแดงไป ดำดันไปดำตื้อเข้าดันไป ดำตื้อเข้าหลายไป ดำหลายไปดำหลายไป ไม่ใช่ดำหลายไปแดงแดงแดงหลายไป พิษแล้วกันสมาชิกพิษมั่ง ถือว่าถือเข้าอยู่กลางกระน้ำครับดำโค้ม ดำขึ้นไปโอ้ยครับ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ ราคาอยู่ดำครับราคาอยู่ดำนะพี่ ถือว่าถือเขาอยู่ดำก้ม
แดงมา
แดงยก
แดงเข้าไป
แดงยกดำก้มดำก้มดำก้มแดงยกเอา
โอ้ไป
วิทเลี้ยวแล้วครับวิทเลี้ยวกันแล้ว วิทเลี้ยวกันแล้ววิทเลี้ยวกันแล้ววิทเลี้ยวกันแล้วดำแดงก้มมั่งแดงก้มมั่งแดงก็แดงก็แดงก็แดงชุกไว้
แดงจุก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 
แดงชุกไว้ แดงชุกไว้แดงชุกไว้ล็อกมาว่าตรง ไม่มีหนังสือไม่มีตำรานะครับ ไม่มีหนังสือไม่มีตำรา
แดงวิทย์ไป
ไป คุ้มไป ถือว่าถือเข้ากันครับ ถือว่าถือเข้ากัน เล่ว่าเม็ดอยู่ตัวไหนครับอยู่นี่ของแดงอาม่านะครับเป็นป่าอยู่เลยเหมือนกันครับ แดงอกแรงมาก มาเป็นป่าอยู่เหมือนกัน ดำก้มแดงขึ้นไป ถือว่าถือเข้าดันมา แดงดันมาตาจนดำด้วยว่านะครับตาจนดำด้วยว่ามีก้าวปังอะไรเรียบร้อย แดงเดินอัดเดินรุ่นอย่างเดียว เดินอัดไปแล้ว เดินอัดไปแล้วเดินอัดไปแล้ว เดินอัดไปเดินอัดไป ตาจนอยู่ที่ดำนะครับสมาชิกนะ แดงเลยใจพละกำลังใจพละกำลัง ใจพละ กำลังครับ ดำก้ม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 เรือไม้ได้ไหมเรือไม้ พลิกเข้ามาว่าตรงครับ เราไปถือว่าถือเข้าเราเลยดำก็ถืออยู่บนมันเดิมนะครับสมาชิก เอวแดงมีกำลังต่อได้ครับสมาชิกครับ ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำ แดงใจแดงหมานะครับไม่รู้ว่าอีเม็ดก้อนไม้เดียว ทำป่าวัวป่าตัวดีทำตาจนดี แดงใจแดงใจบด
5 นาทีผ่านครับ5 นาทีผ่าน5 นาทีผ่าน
แดงอัดไป ดำก้มดำก้มแดงก็แดงก็แดงก็ เราบอกว่าตรงอะไรจิกเราบอกว่าตรงลาว แดงใจกำลังนะครับแดงชุ่มใจกำลัง กรอบวัวกรอบเข้าไป กรอบวัวเดินยัดไป น้ำมันพวกนี้ว่าโรจังว่าโรจังว่าโรจังว่าตั้มครับ น้ำมันโรจังว่าตั้ม ขึ้นก้มขึ้นเบงด้วยน้ำมัน <coughs> ตื้อเข้าอยู่บนนะแปะเข้าอยู่บนตลอดครับ น้ำมันจนหัวบน น้ำตำไตแตกไปเว้นเหลา
ตอนนี้ก็คู่เอกอีก น่าลุ้นกว่าคู่เอกอีก
ราคาอยู่ดำนะครับท่านผู้ชม ดำแปะเข้าไว้อยู่หัวบึนไว้แปะเข้าหัวบึนเอาไว้ แปะเข้าอยู่บึนตลอดนะมันนี่จนหัวบึนตลอดกับ แดงแทงมา แดงแทงมาได้ที่นึงไม่รู้ก้าวโต้ไม่ถูกครับเราจิกผมไม่เห็นแต่ว่าแทงขยับปลายเข้ามาแล้ว แดงจ่อแดงชุกแดงชุกแดงดันมาดันมา แรงนี้มันโกรธไหม ดำป่าหัวป่าตัวดีครับตาจนดีดำนี้ มันขึ้นไปโอ้ยด้วย จนดำจนดีนะครับ จนดีจนละเอียดว่า ไม่จนดีครับกล่าวรออย่างว่าอยู่ดำ เลยว่าแดงเป็นตัวปลำตัว ดำยังไม่จนที่หัวกับสมาชิก ดำก็ดำขึ้นไปเบ้งเหลา ต่ำด้วยต่ำด้วยข้าวปังขึ้นไปเบ้งด้วยครับ ไม่ออกแรงออกแรงมากไม่รอจังหวะอย่างเดียว แดงตัวปลำตัวตั้งแต่ปล่อยหัวปล่อยหัวถึงนะครับ พอทุนก็แดงปลำตัวมาตลอด ลืมปล่อยกันแดงปลำตัวตลอด ดำผมเลยเมื่อนี้ไม่จนที่ครับตำที่ที่ ดักตำที่ที่ด้วย ลาวครับลาว เล่นยังจนยังย่อยดำ ดำชกแดงชกมาแดงชกมาแดงชกมาวัวแดงชกมาวัวตรงไหมวัวตรง
จกแดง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 จก
เราบอกว่าตรงได้แล้วครับมันบอกว่าตัวดีดำนี้ ไม่ได้โตมันกับสมาชิก แดงอีโตไม่ได้โต
10 นาทีนะ10 นาทีละ
10 นาทีผ่านไปแล้วนะ ไอ้ดำต่อ
ต้องก้มรือแล้วแดงรือแล้ว
วัวชนความแข็งแรงอยู่ตัวแดงนะ ลักเลี่ยมตาชน อยู่ตัวดำ
หัวมีอาการรอบนี้ดันกูครับแต่ผมเลยว่าตัวแดงเหนื่อยว่าเพราะว่าลงทุนลงแรงทำมาตั้งปล่อยหัวเลย
นั่งก่อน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 
วิทย์เลียวกันแล้วครับวิทย์เลียวกันแล้ว ลำก้มยกเหลาแดงยกเหลาทำออกมาทำทุกที่ช่วยทุกที่ดำทำช่วยทุกที่ครับสมาชิก ไม่จนไม่แคบจนละเอียด ลำนี้จนไม่แคบจนละเอียดครับ จังหวะดีๆทำ เปะเข้าไว้บนตังเกมนะครับแต่ว่าเปะเข้าก็คือเปะเข้าไว้บนเปะกับดำ
คนนั้นนี่รอบหน้า ไปกับผมน่าจะลืมได้จริงๆที่ปากกายก็ บอลโลครับ มันจะเป็ดบอลโลนะ เอาไม่ น่าจะได้ลืมที่บ้านเราบอลโล เป็ด
โคมโคมดำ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 โคม
จนรายละเอียดกินไปที่ตัวจนตัวดำ ต้องใช้เวลาว่าวันนี้ ตัวแดงแข็งแรงตัวรอตัวแดงแข็งแรง แต่เดี๋ยวน่าจะปรับหัวปรับเข้าหลักการ
เก็บแรงตัวเองไปเรื่อยๆกับตัวดำเก็บแรงตัวเองไปเรื่อยๆ ค่อยๆก้มค่อยๆก้ม ก็เลยขึ้นกุ้มขึ้นบิงขึ้นโอย มีจังหวะกระทำไม่มีจังหวะกระทือว่าทื่อเขา วิดเหลียวกระโรได้พวกโมงบันนั้นกับตัวดำ
ไปครับไปหมดเลย เพราะว่าเดือนหน้าวัวมันแต่ละสนามมันได้แค่สนามละวัน มันไม่มี
ก้มเหล่าก้ม แดงกับวิทย์ไปได้ทุกดอกครับ ออกแรงวิทย์ออกแรงเรือกันไปได้ทุกดอก
แต่ว่าเดือนหน้ามีอยู่
ความแข็งแรงของแดงจะเม็ดต่อใด ดำในจนเป็น ก้มเหล่าก้มเหล่าดำก้มดำก้มแดงเรือแดงเรือ เรือเทศไฟบึ้นดีนะครับ แดงเรือ
ไม่ โยกไม่กันแล้ว ลบกูยอมโชว์กันแล้ว โยกับเคยแล้ว
สุดนะครับแดงสุด ขึ้นไปอยู่บนได้มั้งเลยครับ
แรงหลัก
หลักก้มขึ้นไปอยู่บนได้มั้งเลยครับแดง
ราคาดันเรื่องขึ้นไหม
ราคาดันร่องมาเล็กน้อยดันราคาดันร่องมาเล็กน้อยครับเล็กน้อยนะครับเกดันร่องมาเล็กน้อย จากลึกตึ้งจากลึกตึ้งลึกไม่มากครับ
เขาใส่ชุดน้องมาสวยๆนะผมชอบ
แปะเข้ากันอยู่กลางกระน้ำครับดำแปะเข้าอยู่บนเหมือนเดิม
ราคาอยู่น้ำเงินนะอยู่น้ำเงินนะ ก็ลอย วัวนี่รอบแรกหมด
ราคาอยู่ดำราคาอยู่ดำครับ แดงดันไป มันดันลบมา น้ำเงินน้ำตายย่าเลี่ยมมา วิจาตั้มแดงแล้วครับ มุนไปมุนไป แดงนี่ตนากันนาได้ลูกเก่งเร่งครับ วิจาอยู่ที่ดำมากว่าเลยแล้ว วิทย์มาแล้วครับดำก้มแดงวิทย์แล้วมา ดำก้มเหลา ชนละเอียดป่าวัวป่าตัวดีดำนี้ กำลังอีจูแดงได้ไหม ไม่จับไม่ก้มไม่ต่ำลำนี้ไม่จับไม่ต่ำ เกาะดีๆขึ้นเบงขึ้นก้มช่วย แต่แดงก็ยังมีกำลังอีรื้อได้ทุกที่ครับรื้อได้ทั้งที่ขึ้นไปเหมือนกัน ดำก้มมาแดงเรือนี่ดำก้มมาแดงเรือ ยังมีกำลังโป้อีเรืออยู่ ราคาดันร่องยิ่งราคาดันร่องราคาดันร่อง ราคาดันร่องราคาดันร่อง แปะเก้าอยู่บนเหมือนเดิมกับดำลบมาแปะเก้าอยู่บนเหมือนเดิม ดำโคมดำโคม แดงเรือไป แดงวิทย์ไป ดำโคมลาวดำโคมลาว หัวมันมากเลย ผู้ใหญ่เสียชื่อผู้ใหญ่ มันตกจิตไปต่างวัวแล้ว
หลับ
เอาคุณอยู่น้องยังซ่าเจ้าอยู่แย่ ไม่พิจารณาไม่เอาอยู่ได้
ฝันเลยเนี่ย
หนักแล้วสมาชิก
ดำแปะเข้าอยู่บนเหลาครับดำแปะเข้าอยู่บนเหลาอยู่แปะเข้าอยู่กลางกระน้ำครับ แดงมีอาการอมเหนื่อยว่านะครับมัว ยี่เหี่ยวไม่มาทางโกที่ครับแต่แดงมีอาการอมเหนื่อยว่า ออกแรงมากว่า ต้องหรือต้องวิทย์ไล่ๆที่ แดงนั้นแดงอ่ะแดงเดินบุกใส่เข้ามาแดงเดินบุกใส่เข้ามา ดำมีก้มเหลา ตั้งตากันแล้ว ดำตั้งตากันแล้วดำตายกาบีก้มเหลาครับสมาชิก โรอย่างว่าผมไหวก้มเหลาจ้ะ โรอย่างว่าขึ้นตั้งตัวแล้วเลย ดำโก้มดำต่อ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  ต่อว่าต่อเข้าไม่ครับต่อว่าต่อเข้าไม่ครับสมาชิกต่อว่าต่อเข้าไม่ ต่อว่าต่อเข้าไม่ครับสมาชิก ไม่ไหวไม่ไหวมันกุ้มนักเรงไม่ไหว ดำต่อขวดจะลึกดำต่อขวดจะลึกดำต่อขวดจะลึกครับ ดำได้ใหม่เดียวดำได้ใหม่เดียว ดำได้ใหม่เดียวดำได้ใหม่เดียว ไม่ไหวกับไม่ไหวมันคุ้มมันขึ้นมันขี้อยู่บน ดำจะนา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 
จับวัวเลยครับจับวัวเลย